เอ้ยลูกกล้วยลูกหนุน ลูกหมาเย็ดแม่ ยกขึ้นมาแดกข้าวก่อนตะลูกเอออย่ากินแต่น้ำต้มอีไตหงฉะนั้น โลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทโลกใจคนนี้เดี๋ยวนี้มันอุบาทได้ยังเต่าใดมันลักชาติตายชาติได้ตายมอน ตายมอนเราโดนเรายบมันงาปั๊บมันงอไปจ้าเอาไปเม็ดไม่เลื่อนสักบาทเอาไปจ้าไอ้เทวดาอย่างให้มันมาเกิดตาเห็นที่ว่าจันไร จันไร เทวดาของแม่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 ลูกเปรตลูกเวนลูกเปรตลูกเวนไอ้ร้อยลูก ร้องปะนั้นเออ วันนู้นอีไตเพลงทำไมไม่ดีมึงวะหาเนื้อ หอนลูกเทวดาเออกูจบตอนที่มันขึ้นนั่นเอง ตอนที่มันขึ้นเออที่มันแรงที่มันว่าลูกนา ลูกคำ ลูกคุณ ไอ้ร้อยหนุ่ยลูกคำมันดมโคเลย ลูกคำเออ ฮะลูกคำมันเกณฑ์ ตอนนี้มึงเข้าใจเออลูกเทวดาอันนี้ดังร้อยเพลงนี้เลยน่าควังอ่าเนื้อเนี่ยเป็นเพลงยุคนี้ที่เราวัดนั่งตอนนี้ไปน้อง ตันที่ไปพูดลังๆนี่ไม่รู้ว่าตันจำได้นะอ่านเออเพลงเนี้ยมาตั้นกูจบตอนที่มันลงไม่จานลงเพื่อที่ว่าไอ้ไรก็ฮิกมันจริงมันได้ยัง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 ฮิกแม่ แม่ฮิกแม่ ลงหรือมันมาตันนะ โรงงานเป็นอ่านเออ นี่คุยแต่ไงเมียจักเพลงอยู่ดิเพลงไอ้ร้อยตีว่าแข้งอ๋อ ตีว่าแข้งเออ โรงเพื่อตีว่าแข้งเออ เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ข้าวไม่หุงที่เมียเปรตเมียเวน โอ้ รอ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  ภาคแปดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดภาคแปดจุดนี้เดี๋ยวนี้มันฉลาดโบเล่นเก่งกลางศาสตร์ตกยิกเล่นไปวันก่อน วันก่อนนายมันมัดตั้งบอนวิ่งไปยบในโคกเกยเราประกันจะมาทำไมไอ้มันติดไอ้ลาบจักราไอ้มันติดเทวดาไม่ประกันหรอกไอ้บันไล ไอ้บันไล เออเทวดาของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่เทวาแกงของพี่ลูกคำลูกกุนไม่ใช่ลูกคำลูกไอ้ร้อยลูกมุยลูกแยกลูกกาวลูกที่คอยรองตะ อันนี้ เพลงเพลงคือหอนี้เพลงทำไมไม่ อันนี้ตื้อว่าเพลงทำไมไม่กับเพลงอยู่คนนี่ก็เออถ้าเราทำไมสาระเหมือนกันก็ได้ จริง ทีนี้มึงถ้าจบเพลงมึงจบแนวน้อยกูจบแนวเนี้ยเพลงลูกทุ่งไทยอนุรักษ์ไว้ จริงมึงจบเพลงก็อย่าดิกบรรดาเพลงปลอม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 